ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์พระครูโสพลพิหารกิจ แล้วก็ท่านพระครูวรวงศ์นะ ทั้งสองท่านที่ได้ ให้เกียรติท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ได้นำพาชมอาคารสถานที่ของพระภิกษุสามเณรฆราวาสญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมเอาเป็นว่าให้ภาพบรรยายตัวเองกันละกันนะขอบพระคุณ
ดานังครับ คุณปิยานี่จะให้30 ล้านนะครับ
พาขึ้นไปชั้นบนดีกว่า
นั่น
ใช่ใช่เพราะว่าเป็นหลายฟลอร์กว่าจะ
เดี๋ยว เอารองเท้าโยมหน่อยไหมห้าเลย ครับผม
ไปเที่ยว วัดไทยที่กุลพัฒน์ที่ไหนนี่ แต่ที่อินเดียเขาทำสวนไปแล้วนะ นี่ครับตรงนี้เป็น
ครับเลย
หอสวดมนต์
20 ล้าน ผมเหรอครับ
มี13ห้องใช่ไหมมี13ห้อง
13ห้องใช่ไหม โอ้
ในสนามบินวันนี้ประมาณสัก20 นาทีถึงนี่เลย
โอ้ ประมาณนี้
ท่านสุรสิทธิ์วรลำโพอ่ะมาบ่อย
ท่าน อายุจะตายเลยท่านสึกพอสึกปุ๊บ
พกทบไป หมายถึงว่า ไม่สะอาด
งานในตัวแต่เหมือนกันหมดเลย
อ๋อครับ
สำหรับคนที่แบบว่าพระผู้ใหญ่หรือโยมผู้สูงอายุ ก็ไม่ต้องออกมาครับ
คือบอกผมจะ
นี่บรรยากาศของวัด
ที่มหาลัยที่วัด
โอ้ วัดที่อะไร
นี่แบบที่ทำรอบแบบเสาไม้รอบเสาไม้รอบโบสถ์
นี่เก็บราคาอยู่
อันนี้ก็ทดลองใช้โซลาร์เซลล์ไปหล่อเลี้ยงร้านกาแฟ แอร์
ที่เป็นห้องนอนโรงของพระที่เขาปฏิบัติ
ใช่แล้วก็ไม่ขาวที่ เขาปฏิบัติที่เรา
อันนี้
แต่ทางนี้ก็มี ตอนนี้ก็จะเป็นห้อง
ถึงเวลาวันอาทิตย์ก็มาเรียนกศนแล้วก็เนรเราก็เรียนที่นี่ด้วยชั้น3
อืม
ชั้น2เป็นโรงเรียนบาลี
โอ้
เอาเลยนะ
เดี๋ยวอยู่มาได้ไงเนี่ย
ประโยค6ครับเรียนไหมเนี่ย
องค์ไหนไม่อยู่
เนี่ยชั้นนี้ชั้นพวกนี้เรียนทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยเหรอองค์เล็กนี่เหรอ
ไปหกครับเหมือนกัน
โอ้ หน่อยนะ
อันนี้ก็ ตู้เก็บ มาทำที่หลังไม่งั้นมันก็นั่งที่ราคา
ครับผม
ตู้เก็บได้
ครับครับ
เก็บไปแล้วก็
โรงเรียนพระปริยัติธรรม
เป็นที่กว้างรวมตัวกันได้หลายๆห้องส่วนใหญ่ตึกมันจะเป็นที่สูง
ครับ
แล้วจะรวมตัวกันก็ได้ของเราเป็นฟลอร์กว้าง ห้องคณาจารย์อยู่ห้องนี้ แล้วห้องเรียนอยู่ห้องนี้
ห้องอาจารย์ ร้อนจะตายแต่ละห้องก็จะ ลำบากลำบน ห้องเหงื่อแตกคุยชาแตก คุณนาย
ลูกแก้วอยู่ไหนลูกแก้วอ่ะ
อยู่ข้างนอกครับผม
เรียกวันนี้ แจ้งเข้ามาก่อน
หายากมาก
มาห้องคณาจารย์หน่อย
หายากมาก ครับ
นี่เก็บ
โอ้ครับครับ
เป็นการสอน
ครับผม
อาจารย์สอนเนี่ยผมมีลูกน้อย คือรุ่นพ่อเขาว่าอาจจะมีหลายคน
ครับ
แต่พอถึงรุ่นเขาอะเขามีคนสองคนเอง
ใช่
บางทีมีลูกชาย
ครับ
บางทีมีชายคนหญิงคน
ครับ
แล้วเขาไม่เดือดร้อนเลยที่เขาจะต้องเลี้ยงลูกเขา
ครับ
ไม่ต้องมาฝากวัดเลย
ครับ
เขาลำบากมาก่อนเขารู้ว่าบวชแล้วมันลำบาก
มาใช้พื้นที่ห้องเรียนมัธยมต้นมัธยมปลาย
ครับผม
ข้างบนมันก็มีห้องเนี้ยห้องเรียนห้องทำงานเนี้ยอีกชั้น
มีทั้งเด็ก
มีทั้งเนรมีทั้งประชาชนทั่วไป
หญิงเด็กชาย แล้วก็พระเณร
พระเนรตรงนี้
โอ้พระเณรเรียน
แล้วตอนนี้เราจะต่อม.4
มันหลายหลังหมด
เช้าเช้านี่ปกติ ทานอะไรทานกาแฟขนมปังหรือทานข้าว
ครับผมขอตาน
ปกติไม่ได้ไกลขนาดนี้ วัดป่าบ้านชาติ
ครับผม ท่านพระครูที่สุดร่วมกันนะ โอ้ครับก็ดีขาดเลยโอ้โห มีความคิดเหมือนกัน
มีขาย
โอ้โห
เสร็จแล้ว เดี๋ยวระหว่างนำสุดคนหนึ่ง
โอ้โห
นี่เอาเสา จากพม่ามา
สาวพม่า
กองเนี่ยกอง
ผมมาต่อเสียงเลย
ไม่ต้องเดินกันไป รู้จักวัดที่ไหน
มาในป่านี่คืออะไร ไม่ต้องพูด ผมมาหาไม่เลย ก็บรรยากาศเดี๋ยวเลย ที่สำนักปฏิบัติ ก็ป่าวัดชาติเลยนะ ตั้งใจ ว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อพระพุทธศาสนา ที่รับจากเจ้าว่า
อืม
ทั้งหมดเนี่ย5-6เที่ยว
เห็นท่านพูดเมื่อคืนนี้ก็จำนึกหน้าออกเลย
เอาเปิด มันเป่าเตาเผาวันที่5เนอะท่านอาจารย์ดร
พระครูอมรธรรมพินิจ โอ้ดีแล้วที่ท่านยังไม่มา